เป็นอะไร เป็นอะไรเนี่ยฮะ มัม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  ตื่นแล้วอารมณ์ดีอ่ะ ตื่นแล้วอารมณ์ดี อะไร เป็นอะไร เขาเป็นอะไร ตื่นแล้วอารมณ์ดี มัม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  มัมมัมมัม มัมมัม อ้วน อะไรเนี่ยตื่นแล้วคึก คึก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 คักคัก มัม จ้าเอ๋ เป็นอะไร เอาแกเป็นอะไรเนี่ย โอ้ยเป็นอะไร โอ้ยตบกล้องหล่น เป็นอะไร เป็นอะไรกับวันวะ เป็นอะไร เธอเป็นอะไรของเธอ อาการ โอ้ยเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่น